สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Gift OnBoard นะคะ วันนี้จะเป็นคลิปแรกที่เรามา งานที่แบบใหญ่มาก ซึ่งวันนี้เขาจะเป็นการแข่งขันเอ่อ Amateur Tour นะคะ แล้วเราก็ได้มา เฮ้ย แก เดี๋ยวเราจะพาไปดูกิจกรรมในงานนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง งานนี้จะเป็นงานของ Golf Channel กับ Double A นะคะ เขาจัดร่วมกัน แล้วก็มีเสื้อจาก Shank and Slice นะคะ เราจะไปดูกิจกรรมข้างในกันนะคะ ว่าเขามีอะไรกันบ้าง แล้วก็มีหลายจุดเลย แล้วก็สปอนเซอร์เยอะมาก ไปค่ะ อันนี้เป็นบูธจาก Ping นะคะ เขาก็จะมีไม้มา โชว์ ให้ลองกัน นี่ค่ะ แล้วก็จาก SKLZ ใช่ไหมอ่านอ่านอย่างนี้ใช่ไหม นี่ไง ที่เมื่อวานเราไปดูไม้นวดหลัง
ใช่ อันนี้ลองนวดได้นะครับ
แบรนด์อ่านว่าอะไรคะ เอส เค แอล ซี อ่าเราอ่านมาผิดนะคะ เราไม่กล้าอ่านเราก็เลยอ่านแบบสะกดเอานะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบอุปกรณ์ช่วยสำหรับพวกนักกีฬานะคะ ก็จะมีไม้ที่แบบว่าฝึกสวิงอ่ะ อันเนี้ยดีมาก มากค่ะ แต่ว่าถ้าเราเหวี่ยงไปเดี๋ยวเราจะฟาดหน้าพี่เขาไม่ได้ แล้วก็จะมีพวกแบรนด์นะคะ แบบนี้สำหรับคนที่ อยากจะเพิ่มความแข็งแรงให้กล้ามเนื้อ สปอนเซอร์ถุงกอล์ฟของเรานะคะ Leborn นะคะ มาจัดบูธด้วยจ้า บูธของเขาก็จะมีแบบร่มอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีเน็ตตาข่ายตีลูกกอล์ฟนะแต่ตอนนี้เขามีเยอะกว่า ตอนแรกเขาก็จะมี ตัวเน็ตข้างหลังนี้นะคะ แล้วก็มีร่มสวยๆ แล้วก็เขามีพวกเข็มขัดด้วยนะ
เข็มขัดเราใส่ได้สี่แบบในเส้นเดียวนะ
เออ
สาวๆแบบต้องการเล่นหลายสีบางวันอยาก
ค่ะ อ๋อ
อยากจะฟ้าบางวันอยากจะชมพูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่สีที่ขายดีของเราก็จะเป็นสีนี้กับสีเทาส้มค่ะ ซึ่งตอนนี้ใกล้หมดแล้ว
เราต้อง ค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้ยแม่ เราไปดูบูธ เอ็กซ์ โอ กันซ่อน นี่ไม้เขาดีมาก ค่ะ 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 ชิปลงหนึ่งลูกจากกี่ลูกคะ สี่ลูก อ่ะ ตะกร้าเล็กมาก <laughs> ยากมาก โอเคค่ะ เดี๋ยวต้อง add ไลน์ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราเอาไปร่วมกิจกรรม ร่วมกันนะคะ ได้แล้ว add เลยค่ะ ต้องใช้ไม้อะไร
ห้าสี่ห้าแปดได้หมดครับ
ห้าหกอ่ะ
ได้ได้ ดี เอ้ย
นิดเดียว ขอบคุณค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวไปดูปิ้งกันค่ะ โอ้โห นี่เขามีให้เลือกแบบ
อ๋อ
ทั้งก้านทั้งหัว
ครับ เราก็มีสามารถให้เจียตรงนี้ เจียตรงเป็น half moon เจียเบ้า
มี
เจีย leading edge ได้หมด อ๋อ ตัวนี้ได้ทุกวันแล้ว
อ๋อนี่มีก้าน
เพราะว่า
เยอะเลยค่ะ
ร่องเราเคลือบสารที่เรียกว่ากันน้ำ
สีนี้สวย
คือน้ำไหลออกจากหน้าไม้เสมอ ถ้าถ้าเป็นแบบฟิตกับสรีระเรา
อ๋อ อันนี้ไงคะเขามี
อย่างอย่างเช่นความสูง
ค่ะ
แล้วก็เราวัดให้มันชนกันระหว่างแขนเรายาวแค่ไหน เอามาตัดกันที่จุดนั้นความยาวนั้นก็ได้ข้อมูลลูกค้า
ค่ะ ค่ะ
ขออนุญาตนะมองไปข้างหน้าอย่าอย่าก้มนะครับโทษที
ค่ะ
โทษนะฮะ
โอ้โห โอ้โหนี่คืออะไรคะพี่
เป็นคนเป็นเป็นคนสูงเป็นคนสูง
อ๋อ ค่ะ
สามสิบสี่สามสิบห้าเลย
ค่ะ
สูงเท่าไหร่ฮะ
ร้อยเจ็ดสิบสองค่ะ
นี่สามสิบห้าร้อยเจ็ดสิบสองจุดฟ้า
ค่ะ
จุดฟ้าความยาวผู้ชาย
ค่ะ
อ่า ใช่ไหมผู้ชายอยู่ไหมฮะ
ใช่
อ่า ถูกต้องเลย ถูกต้องเลย แต่ flex อาจจะเป็น flex ผู้หญิงได้ ถ้า speed น้อย
ค่ะ ค่ะ
คราวนี้ความยาวปุ๊บคุณจุดจุดฟ้าคืออันนี้ ตอนนี้เราเรามันจะมีจุดระหว่าง
ค่ะ
เขียวดำมันนั้นก็ต้องใช้จุดพวกนี้
อ๋อ
จุดดำถ้าจุดนี้ก็จะสำหรับคนที่แขนที่วัดมาไม่ถึงเมื่อกี้
ค่ะ
วัดได้สามห้า ถ้าเกิดคนที่แขนวัดสามเอ็ดเนี่ย หรือสามสองเนี่ย
ค่ะ
นั่นคือแขนใกล้พื้นก็คือคนตัวเล็กลงมา
ค่ะ
แล้วก็ขนาดมือ ขนาดมือก็วัดฮะ แบมือซ้ายฮะ มือซ้าย แบนะฮะ โอเค เจ็ด สาม เจ็ด สาม ได้กิฟเขียว
ว่า
อ่า Aqua ใช่ Aqua ก็จะมีขนาดนะฮะ
อ๋อ นี่โอ้โหดูแบบ
เวลาเราดู เนี่ย นี่คือ Aqua นี่คือ Aqua นี่คือสีเขียว
ค่ะ
นี่คือสีขาว
ค่ะ
นะขนาดต่างกันลองจับดูก็ได้ เนี่ยอันนี้คือที่วัดได้แต่ทางที่ทั้งนั้น
ค่ะ
ถ้าคนที่อยากได้ใหญ่ขึ้น
ค่ะ
ก็ อันนี้ใหญ่ใหญ่มากเลย
แล้วแต่ถนัดเลยใช่ไหม
ใช่ อันนี้เป็นเรื่อง feeling นะ แต่ว่า
ค่ะ
เอ่อ
แนะนำอันนั้น
ช้า ช้าจะเป็นแบบนี้
อ่า
เพราะก้านเรามีหลายรูปแบบ
ค่ะ
มียาวมีสั้นนะฮะ เนี่ยเราก็ตีได้
อ่า อันนี้เอาไว้ให้ลอง
ใช่ อันนี้ให้ลอง พอได้ข้อมูลเสร็จก็สั่งตาม
ค่ะ
อันนี้เป็นรุ่นใหม่ ไอ ห้าสองห้า
เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปทานข้าวนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเริ่มตีกันแล้ว ดูกันว่าสนามนี้จะสนุกขนาดไหนนะคะ เท่าที่ดูคือสนามใหม่ แดดจ้า <laughs> แต่ก็จะเห็นแบบทัศนียภาพเคลียร์ วันนี้ชุดไม้ก็ค่อนข้างจะครบเครื่องนิดนึง เพราะว่าเพิ่งได้มาเมื่อวาน ยังไม่ลงสนามแบบสนามหญ้านะคะ แล้วก็ถุงกอล์ฟนี้นะคะ จาก Leborn นะ สวยทุกที่ มาแล้วค่ะ เริ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มหลุมแรกที่หลุมสิบแปดนะคะ ก็จะเป็นพาสาม สนามนี้จะแบบสว่างสว่างหน่อยนะ เพราะว่าเป็นสนามใหม่นะคะ แล้วก็เขาเพิ่งเปิด ต้นไม้ก็อาจจะยังโตไม่เต็มที่ พาสามเรา เลย ธงอยู่นี่ อ๋อ เดี๋ยวรอเขา แรกผ่านแล้วนะคะ พี่แคดดี้เป็นไงคะฝีมือ น่าจะต้องวิ่งตามลูกเยอะหน่อย เกินมาสามนะคะ พาสาม สนามยากค่ะ
อืมสวยค่ะ
โดนดีจัดนะคะ ดู ตรงนี้ค่ะ เย้
อืมโอเคค่ะไม่เป็นไร อืมสวยค่ะนาย
เยี่ยม ลง ลง
อุ๊ย <laughs>
โอ้ย โอ้เยี่ยม
โอ้โห โอ้สวยค่ะ สุดยอดค่ะ
โอ้ยกระโดด โอ้ โอ้เยี่ยม ซ้ายหน่อยครับ ซ้าย ตรงไปเลย ตรงไปเลย โอ้เยี่ยม โอ้โหโดนดีจัด โห
เราอยู่หลุมที่สิบสี่นะคะ พาสี่พี่แฮดดี้บอกว่ายากมาก
เรียบร้อย โอ้ no เฮ้ยไม่ไม่หยุดด้วยอ่ะ โอ้โหเหลือเกิน เอ๊ะไป
วันนี้เราตีครบแล้วนะคะ สิบแปด หลุมค่ะ แล้วก็เรามากินข้าวกันนะคะ ก็วันนี้ Gift OnBoard นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทาง Golf Channel นะคะ แล้วก็ Double A เนาะที่เราให้เรามาแข่งนะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่อาร์มจาก Shank and Slice นะคะ ที่ เชิญทางพี่กรีนมานะคะ เราดีใจมาก โอเค เดี๋ยวเราไปทานข้าวกันละค่ะ ไป